ถ้าคุณรักฟุตบอลต้องดูโคตรบอล
คลิปนี้ครับเราพามาดูการแอสซิสต์โคตรสวยนะครับบอกเลยว่าสวยกว่าการทำประตูด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่ามีจังหวะไหนบ้างนะครับติดตามได้ในโคตรบอลคลิปนี้
หวย 952.com เล่นง่ายจ่ายเยอะที่สุดเพิ่มเพื่อนด้านล่างได้เลย
เริ่มมาที่จังหวะนี้ครับนอกกรอบเขตโทษทางฝั่งซ้าย ดูจังหวะนี้ยิงไปแล้วนะครับแต่ว่าดูจังหวะแอสซิสต์ครับโอ้โห งัดแบบนี้ยกแบบนี้ แนวรับงงไปหมดเลยนะครับโอ้โหเล่นแบบนี้เหนือความคาดหมายจริงๆ มาดูจังหวะนี้ครับโอ้โหงัดอย่างสวยครับ ยิงก็เข้าเฉยๆแล้วครับแต่ว่าคนให้เนี่ยบอกเลยว่าเทพดีๆนี่เองนะครับ งัดอย่างสวยนะครับดูเหมือนง่ายนะฮะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้ง่ายจริงๆครับดูจังหวะนี้ครับไขว้ให้มาครับหลอกผู้รักษาประตูครับออกมาเนี่ยฮะเกี่ยวกลับมาแล้วก็สำเร็จโทษได้เลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับจังหวะการจ่ายบอลเพื่อทำประตู แล้วมาดูอุสมานเดมเบเล่ครับดูกระชากมาคนเดียวครับดึงไป4แล้วก็จ่ายย้อนกลับมาให้จ่ายนี่คือจ่ายแบบธรรมดานะครับแต่ว่าการดึงตัวประกบไปถึง4คนนั้นมันยอดเยี่ยมมากนะครับ อุสมานเดมเบเล่ของบาร์เซโลนา เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับโอ้โหให้หลุดทะลุไปเลยนะครับ เหมือนจะเป็นเซนาชากิรีครับเดียโกโจต้าครับหลุดเข้าไปยิง อย่างสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นเทพโชต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับลิเวอร์พูล ส่วนจังหวะนี้ครับดูโอ้โหแทงทีเดียวหลุดไปถึงหน้าประตูรอยิงได้เลยนะครับ ถ้ายิงไม่เข้าเนี่ยไม่รู้ว่าไงนะครับแต่ว่าจ่ายแบบนี้ โอ้โหต้องวิ่งมาขอบคุณเลยนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับหลอกหนึ่งทีแล้วก็จ่ายมาแล้วก็ไขว้เข้าไปครับมาทั้งจ่ายทั้งยิงสวยเลยครับดู ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับวันนี้ก็รวบรวมจังหวะแอสซิสต์เทพๆมาให้ดูครับจังหวะนี้งัดได้ครับวนกลับมาแล้วก็เปิดเข้ามาลูกนี้ครับจับปุ๊บแล้วก็ยิงเลยนะฮะ โอ้โหดูครับ สวยๆครับ คนจ่ายก็จ่ายดีคนยิงก็หาตำแหน่งดีนะครับยอดเยี่ยมส่วนเทปนี้ฮะนี่โอ้โหจ่ายมาหลุดมาแล้วนะครับอยู่ที่ว่ากองหน้าจะทำยังไงครับดู อันนี้ดูฮะ โดนรวบครับแล้วก็มาถึงพอดีเลยฮะโอ้โห เรียกว่า มีโชคมีดวงนะครับส่วนจังหวะนี้แตะลอดขา ถ้าจำกันได้นะครับ แต่รอดขาใครไม่รอดนะครับ รอดเดอบรอยนะครับแล้วก็เปิดเข้าไปราอูคิเมเนสโขกเข้าไปครับของวูฟแฮมตัน แล้วดูจังหวะนี้ตรงกลางสนามจ่ายแบบ killer pass ครับกองหลังกลิ้งครับหลุดมายิงเลยครับโอ้โหประตูก็ไม่ต้องเซฟนะฮะจ่ายแบบนี้ สุดจัดจริงๆนะครับลูกจ่ายแบบ killer pass ครับไม่ได้ว่าจะมีบ่อยๆนะครับ แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ทำจนได้นะครับจ่ายแบบสวยมาก ดูจังหวะนี้ครับ ตอกส้นกลับมาครับนี่ ยอดเยี่ยมขนาดไหนครับตัวประกบตามติดครับแต่ว่าดีดกลับมาได้แล้วเพื่อนก็ยิงได้ เป็นการต่อบอลที่ยอดเยี่ยมการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับ ลูกจ่ายสวยกว่าลูกยิงนะครับแล้วดูลูกนี้ ดูฮะงัดมาให้ครับเรียบร้อยเลยครับวิ่งมายิงแบบเฉียนๆแป๊กๆนะครับแต่บอลเข้าประตูแต่ว่าคนจ่ายนะยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ลูกนี้นี่ฮะโอ้โหเปิดมาตอกส้นกลับมาหมุนตัวด้วยนะครับ เกินไปครับอันนี้มันเทพเกินไปครับตัวประกบตามไม่ทันนะฮะแต่ก็ต้องชมเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับที่เซนบอลทันกันไม่งั้นนี่ว่าวแน่นอนและลูกนี้มาไขว้จ่ายครับ ลูกนี้จะเห็นเล่นกันเยอะนะครับลูกไขว้ลูกโชว์นะฮะแต่ว่าในสนามจริงเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าทำสำเร็จนะครับเลวานดอฟสกี้มุลเลอร์ก็ยิงแล้วดูครับไขว้ลูกนี้ครับแล้วจ่ายมาแบบนี้เดี๋ยวดูครับเป็นช่องเลยครับ โอ้โหหลุดแล้วหลุดอีกนะครับดูรัชฟอร์ดทำยังไงครับ เนี่ยฮะยังจะจ่ายอีกครับดูครับโอ้โห คิดดูแล้วกันนะฮะ หลายต่อหลายจ่ายนะครับสวยๆของแมนยู ส่วนจังหวะนี้ครับไซด์ก้อยมาถึงเลยครับ เป็นคนถนัดเท้าขวานะครับเท้าซ้ายก็เลยไม่ได้ก็เลยต้องจ่ายไซด์ก้อยด้วยเท้าขวาแล้วมันกลายเป็นการจ่ายแอสซิสต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนจังหวะนี้ครับมาฟาดจ่ายกลับมา ดูฮะ ไม่คิดว่าจะมาถึงด้วยนะครับฟาดมาก่อนครับส่งเด็ดๆครับก็มีตัวอยู่ครับก็ได้ประตูเข้าไปครับ มีทั้งดวงมีทั้งโชคเลยนะฮะ
อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไป ก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ